ครับสวัสดีครับผมนายโกศลชูลำภูพัฒนาการอำเภอท่าชนะจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับวันนี้ พร้อมด้วยทีมงานสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอท่าชนะ แล้วก็ตัวแทนจากสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับบูรณาการร่วมกับหลายหน่วยงานนะครับทั้งฝ่ายปกครองในพื้นที่กระทรวงสาธารณสุขนะครับโดยอสมนะครับวันนี้เรามาร่วมกันจัดกิจกรรมเนื่องในโอกาสครบรอบ ห้าสิบสาม ปีโครงการผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนนะครับ สำหรับกิจกรรมวันนี้นะครับเราก็เริ่มตั้งแต่เช้า เก้าโมงนะครับก็ผู้นำอช จากทั้ง หก ตำบลของอำเภอท่าชนะก็จะมาพร้อมกันนะครับที่บ้านคลองสงหมู่ที่ สิบแปด ตั้งแต่พิธีการอ่านสารของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยแล้วก็มีการมอบเมล็ดพันธุ์ผักพระราชทานแก่ครัวเรือนโคกหนองนาจำนวน หก ครัวเรือนนะครับมอบประกาศเกียรติบัตรแก่ผู้นำอชดีเด่นของอำเภอท่าชนะสองราย นะครับหลังจากเสร็จตรงนั้นเราก็ได้มาที่ครัวเรือนยากจนทั้งสองครัวนะครับเพราะปัญหาความยากจนเนี่ยมีอยู่หลากหลายมิตินะครับทั้งด้านสุขภาพทั้งเรื่องของการศึกษาเรื่องของที่อยู่อาศัยเรื่องรายได้นะครับการแก้ปัญหาความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนด้วยหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับเป็นนโยบายสำคัญของรัฐบาลนะครับซึ่งกระทรวงมหาดไทยโดยกรมการพัฒนาชุมชนก็ได้มอบหมายภารกิจให้ภารกิจการขจัดความยากจนเนี่ยนะครับเป็นบทบาทภารกิจที่สำคัญอันหนึ่งของผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนนะครับวันนี้เรามีเป้าหมายเป็นครัวเรือนตกเกณฑ์ ที พี แมป นะครับสองครัวเรือนสภาพปัญหาก็ไม่มีความมั่นคงทางที่อยู่อาศัยนะครับบ้านเรือนปัญหาที่สำคัญก็คือขาดแคลนแหล่งน้ำนะครับเราก็จะมาส่งเสริมการปลูกผักเลี้ยงสัตว์นะครับเพื่อพึ่งตนเองสร้างความมั่นคงทางอาหารให้กับครัวเรือนยากจนนะครับเพราะฉะนั้นการที่จะแก้ปัญหาเรื่องนี้เราก็ต้องมีปัจจัยพื้นฐานก่อนก็คือเรื่องน้ำนะครับเราโชคดีที่ทางเครือข่ายพัฒนาทุนชุมชนอำเภอท่าชนะมีการมอบปั๊มสูบน้ำสองเครื่องนะครับให้กับสองครัวเรือนกองทุนหมู่บ้านของหมู่ที่สิบแปดบ้านคลองสงนะครับก็ซื้อสายยางรดน้ำผักและที่สำคัญก็คือผู้ใหญ่บ้านนะครับได้มอบวัสดุอุปกรณ์ซ่อมแซมบ้านนะครับเป็นเสาคอนกรีตแล้วก็หลังคาสังกะสีนะครับแล้วก็ เอารถแบ็คโฮนะครับมาขุดบ่อน้ำตื้นนะครับเพื่อที่จะให้ครัวเรือนเนี่ยมีแหล่งน้ำสำหรับการปลูกพืชเลี้ยงสัตว์
ป้าไม่ได้ทำอะไรแล้วป้าไม่สบาย ไม่ค่อยสบาย เป็นทุกอย่างโรค
เป็นหลายโรค
ไทรอยด์โรคซึมเศร้ากรดไหลย้อน
บัตรคนจนทำได้
บัตรคนจนมีค่ะ
มีใช่ไหม
ค่ะมี
คนละครึ่งที่แล้วมาได้ไหม
ไม่ได้ค่ะไม่ได้ทำ
อ๋อมีโทรศัพท์ใช้ไหม
โทรศัพท์ไม่มี <laughs> ใช้ไม่เป็น ก็ดีใจค่ะ ที่เห็นมาอย่างนี้ดีใจอย่างแรงเลย <laughs> ขอบคุณมากๆค่ะ <laughs> ดีใจอย่างแรงเลยไม่เคยเห็นมีใครมาขนาดนี้ทีเพิ่งนี้แหละ <laughs> ตั้งแต่มาอยู่ภาคใต้อะ ก็ดีใจค่ะ มีทุกสิ่งทุกอย่างเออเห็นแล้วก็ปลื้มค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณมากๆ
บัตรสูงอายุมีไหมบัตรสูงอายุ
ผู้สูงอายุ
ที่ว่าได้เออหกสิบขึ้นไปเนี่ยได้ไหมมีไหม
ได้ค่ะ สร้างเองทุกอย่าง ลูกก็ พาทำมาหากินไปเรื่อยๆ รับจ้างก็ไปเรื่อยๆ ก็มาขอพักอยู่กับพี่ใหญ่เนี่ยแหละเขาแบ่งให้อยู่ ก็ขอให้ภาครัฐนั้นมาช่วยเหลือหนูด้วยค่ะหนูก็ไม่มีอะไรเลย หมดทุกสิ่งทุกอย่างตั้งแต่สามีเสียค่ะ เขาทำงานวันละร้อยห้าสิบบางทีก็ไม่ได้ บางทีก็ได้ ขอความช่วยเหลือด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ
นายนินสิทธาหนุนมาจากหนองคายครับสามสิบกว่าปีละรายได้ไม่มีทำงานทั่วไปได้เบี้ยผู้สูงอายุบัตรสวัสดิการมันนะพอเลี้ยงหลานอยู่กับหลานสองคนครับตอนเช้ามาตื่นมากับไปส่งหลานถ้าว่าบางวันวันเสาร์อาทิตย์มีคนมาจ้างก็ไปไม่มีคนก็กินยากลำบากนะผมนะบ้านก็รั่วครับรั่วนี่ไม่ใช่ไม่รั่วรั่วเลยครับลำบากน้ำกินนะครับลำใช่กับลำบากน้ำกินเออพอได้ซื้อเขาถังละสิบบาทพันนะนะลำบากทุกอย่างเลย บางทีไม่มีข้าวกินนะ พูดตรงๆละนี่
คุณลุงดีใจไหม
ดีใจครับดีใจมากครับที่ ได้มารู้จักครับครอบครัวผมเป็นแบบไหนแบบไหนจะได้รู้ดีใจซาบซึ้งมากครับจนจะพูดไม่ออกกันนะ
วันนี้ก็ขอขอบคุณทุก หน่วยงานทุกเครือข่ายทุกองค์กรที่เกี่ยวข้องนะครับอันนี้เราเป็นจุดเริ่มต้นนะครับว่าคนท่าชนะเนี่ยเราจะช่วยกันดูแลนะครับช่วยกันดูแลแก้ปัญหาให้สำหรับคนที่อ่อนแอกว่าเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะครับขอบคุณครับ